Hello เป็นการทักทายสไตล์ Karneval ค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับงาน Karneval ที่ประเทศเยอรมันนะคะ งานนี้เป็นงานประจำปีที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับศาสนา Karneval ไม่ได้มีแค่ที่บราซิล แต่มีที่เยอรมันด้วยค่ะ
Hello สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายกันแบบสไตล์ Karneval นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาเล่าเรื่องของ Karneval Fastnacht Fasching ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นงานแห่ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ของบราซิลไหมคะ ที่ประเทศบราซิลนี่นะเขาจะมีงาน Karneval ที่ใหญ่มาก เขาจัดอลังการมากจ้ะ และงานนั้นนะคะก็คืองานเดียวกันกับงาน Karneval ที่อยู่ประเทศเยอรมัน แต่ที่เยอรมันไม่ได้จัดยิ่งใหญ่เหมือนที่บราซิลค่ะ ต้นกำเนิดของงานนี้นุ้ยก็ไม่รู้หรอกเนาะว่ามาจากไหน แต่ที่แน่ๆมันเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านศาสนาค่ะ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเขาเป็นเมืองคริสต์ค่ะ แล้วคนคริสต์เนี่ยนะเขาก็จะมีพิธีกรรมต่างๆ ก็เหมือนคนพุทธบ้านเราแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้นุ้ยอยากพูดถึงเรื่องของ Karneval หรือว่า Fastnacht หรือว่า Fasching หรือว่า Fasnet ซึ่งงานนี้นะคะมีหลายชื่อมากแต่ละชื่อก็จะถูกเรียกแตกต่างกันไป ตามแต่ละเมืองอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะมีภาษาถิ่นเป็นภาษาของตัวเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า Fastnacht เนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วสิ้นสุดลงวันไหน Fastnacht ที่ประเทศเยอรมันนะคะจะเริ่มต้นที่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ของทุกปีค่ะ ที่เขาจัดให้มีงาน Fastnacht นี่ก็คือว่า Fastnacht ก็คือช่วงเวลาก่อนที่จะถึง Fastenzeit ช่วง Fastenzeit นะคะ ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็จะเหมือนบ้านเราเหมือนตอนเข้าพรรษาอะไรประมาณนี้ซึ่งบ้านเราอ่ะจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ สาม เดือนใช่ไหมแต่ช่วง Fastenzeit เนี่ยจะมีเวลา สี่สิบ วันค่ะ แล้วช่วงก่อนที่จะถึง Fastenzeit นี่นะคะ ผู้คนในเมืองเยอรมันเนี่ยเขาก็จะเฉลิมฉลองกันมีปาร์ตี้กินดื่มกันให้เต็มที่ไปเลย แต่ว่าจะปาร์ตี้กันหนักๆจริงๆเนี่ยหกวันก่อนถึง Fastenzeit หรือ Aschermittwoch ค่ะ ด้วยความที่ว่าประเทศเยอรมันเป็นประเทศของชาวคริสต์นะคะ พิธีกรรมต่างๆเนี่ยนุ้ยก็อาจจะไม่ได้อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ เพราะว่าบางพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนุ้ยก็ไม่ได้เข้าใจอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเราเล่าสู่กันฟังเพื่อเปิดประสบการณ์เนาะแล้วงาน Karneval ที่ดังๆนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ที่ด้วยกันก็คือที่ดุสเซลดอร์ฟ เมืองเคิร์ลแล้วก็ที่ไมนซ์เมืองหลวงของรัฐไรนันฟัล รัฐที่นุ้ยอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ
นี่ทุกคนวันนี้คือวันที่ประเทศเยอรมันเขาเรียกว่า Rosenmontag นะจ๊ะ แล้วฉันก็กำลังจะไปดูเขาแห่ขบวน Karneval จ้า แต่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ รถไฟกูเต็มมากจ้าพูดดังไม่ได้ ป้าข้างๆแอบมองจ้า
<laughs> คือทุกคนก็จะไปที่เดียวกันกับฉันนะจ๊ะ ฉันก็จะดูซิว่างานนี้คนเยอะขนาดไหน เราจะไปกันที่เมืองไมซ์จ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ <laughs> ต่อสู้กับผู้คนเยอะแยะนะจ๊ะ เพราะว่าฉันเดาว่าคนก็น่าจะไปงานแห่เหมือนฉันนี่แหละจ้ะ ทุกคนบอกแล้วนะจ๊ะ ก็มาแออัดเบียดกันอยู่ตรงนี้จ้ะ คือ ที่นี่นะเขาจะเป็นงานค่อนข้างใหญ่ เมืองที่ทำ Karneval ใหญ่ๆนี่ก็จะมีเคิร์น มีไมซ์ แล้วก็น่าจะมีดุสเซลดอร์ฟมั้ง เพราะโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่แบบว่า เออชอบงาน Karneval เพราะเขาเป็นคนเอ่อคาทอลิก ส่วนมากจะเป็นคาทอลิกอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วงานพวกเนี้ย <laughs> เธอฉันจะเอาชีวิตรอดไหมเนี่ย แต่ฉันคิดว่าฉันก็คงจะอยู่ไม่นานหรอก อยู่เก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นก็พอ นี่ดูดิ มีปีกนางฟ้าด้วยข้างหลังฉัน คือด้วยความที่คนมันเยอะนะอยู่เนาะ แล้วคนแบบว่าไม่เดินเข้ามาข้างในอะเธอ คนเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประกาศว่าอย่ายืนอ้อกันตรงประตู เพราะเหลืออีกสถานีหนึ่งนะกว่าที่จะไปถึงที่หมายนะจ๊ะ ก็จะมีคนแห่ขึ้นขบวนนี้มาอีกจ้า ก็อย่างว่าเนาะงาน Karneval จ้ะ ฉันก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันจ้ะ ฉันอยู่เยอรมันมา สิบเจ็ด ปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้มางาน Karneval จ้า
นี่ค่ะ คนเบียดกันเยอะแยะมากมายบนรถไฟนะจ๊ะ ก็เพราะว่าคนเยอรมันเวลาที่เขาจะไปปาร์ตี้ที่ไหน ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องดื่มเนี่ยนะ เขาไม่ขับรถไปกันหรอกจ้ะ ไปรถไฟสะดวกกว่าจ้ะ แล้วส่วนมากเขาก็มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ และแล้วฉันก็มาถึงเมืองไมซ์สักทีนะจ๊ะ โอ้โห กว่าจะมาถึงได้ เหนื่อยแทบแย่
ส่วนฉันยังนั่งอยู่ในรถไฟจ้ะ ยังไม่ได้เลิกออกจ้ะ รอไปจ้ะ คือคนเยอะมาก แต่คุณพี่ที่นั่งข้างๆนุ้ยเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า เออ Umzug ก็คือ Karneval ขบวนนี้นะ ยาวมากจ้ะ เขาบอกว่า เออ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะถึงจะเดินหมดอะไรอย่างเงี้ย อืม ออกเลยจ้ะ ตามไปจ้ะ อืม <laughs> Tschüss เออ เดินไปจ้ะ โอ้ย ที่ฉันมาเช้าก็เพราะว่า มาจองที่จะอยู่โหรถไฟเกลี้ยงจ้ะ ออกมาโวยวายกันอยู่ข้างนอกนี้ไปะเดี๋ยวไปหาที่กัน แต่อันดับแรกนี่ต้องหาเพื่อนก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าขึ้นรถไฟมาแล้ว ขึ้นมาคนละขบวน เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ กันไม่เจอจ้ะอืม หญิงแจ็คที่ไหนนะหญิงแจ็คฉันจะได้ไปเข้าห้องน้ำไม่ปวดฉี่มาก
นี่ขนาดนุ้ยว่านุ้ยมาเช้าแล้วเนาะ คนก็ยังแห่มาเช้าพอๆกับฉัน คงจะมาจองที่เหมือนกันละค่ะ ว่าแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อนละกัน อั้นมานาน นี่เธอดู ห้องน้ำคนก็เต็มเอียดจ้า งานนี้เนี่ยนะทุกคนดื่มกันตั้งแต่เช้าจ้า ห้างร้านนี้เขาบอกว่าเปิดกันตั้งแต่ เจ็ดแปดโมงเลยเนาะ <laughs> ก็มีคนดื่มแล้วจ้า นี่จ้าหญิงแจ็คนะจ๊ะนางหิวข้าว นางก็เลยมาซื้อไส้กรอกเยอรมันกินค่ะ ราคาร้านนี้ถือว่าโอเคนะไม่แพงมาก ไส้กรอกเยอรมันพร้อมเซมฟ์หรือมัสตาร์ดนะคะ ชิ้นนี้ สี่ยูโรห้าสิบ ค่ะ เดินมาถึงนะคะก็จะเห็นหน่วยปฐมพยาบาลเป็นอันดับแรกเลยจ้า ฉันก็เริ่มพออุ่นใจนะจ๊ะ แต่ก็แอบกลัวนิดๆค่ะ
นี่นะทุกคนนะ ตรงนี้รถจะวิ่งเข้ามาได้นะ ก็มีรถตำรวจมาจอดไว้จ้ะเพราะว่า ทำการทำ Terroranschlag แล้วก็เดินไปจ้ะนี่ ขบวนยังไม่เริ่มบอกอยู่ ขบวนเริ่มสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีอืม แต่ที่นี่ขบวนยาวมากบอกเลยอืม คนที่มาปกติแล้วคนจะมาเยอะกว่านี้เขาบอกว่าปีนี้คนมาไม่ค่อยเยอะเพราะว่ากลัว Terroranschlag นะ อืม
นุ้ยก็เดินหามุมนะคะว่าเออจะไปยืนอยู่ตรงไหนดี เดินไปก็ส่อง costume ของทุกคนไปเนาะลูกเด็กเล็กแดงก็แห่กันมาจะอยู่ ด้วยความที่ว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆเขา schulfrei ค่ะ ก็คือไม่มีการเรียนการสอนนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกๆนะคะ แห่กันมางานนี้จ้า ข้างหน้าเขามีอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ เขาเดินเตรียมตัวไปตั้งขบวนจ้ะ นี่แค่เดินเตรียมตัวไปตั้งขบวนนะจ๊ะ คนยังเยอะได้ขนาดนี้
Helau นะคะ ก็เป็นคำพูดที่ชอบพูดใน Karneval Helau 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 นี่ทุกคนเขาบอกนะขบวนนี้นะ จะยาวประมาณ คือเขาบอกว่าคนที่เดินขบวนเนี่ย มีประมาณ แปดหมื่น คนค่ะ แล้วเขาจะเดินเป็นระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้า กิโลเมตรนะ ซึ่งนุ้ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าเขาเดินไปตรงไหนบ้างอะไรยังไงค่ะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ใหญ่พอๆกับที่เคิร์นแต่ว่า เราก็ไม่รู้นะว่าปีนี้เขาทำใหญ่ทำโตขนาดไหนเนาะ ไอ้นี่คือเขาเดินเขาเดินไปเริ่มขบวนเฉยๆนะเขายังไม่เริ่มเดินเลยจะอยู่
น้องๆ หนูๆ นี่ก็ดีใจกันใหญ่จ้ะ โอ้โห ตะโกนเสียงดังเลยนะจ๊ะ ก็ตื่นตาตื่นใจมากนะคะสำหรับเด็กๆ ค่ะ กิจกรรมนี้เหมาะกับเป็นกิจกรรมครอบครัวมากๆเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า costume ของแต่ละคนเนี่ยบางคนจัดหนักจัดเต็มมากนะจ๊ะอยู่
อืม สวยเมืองไม้เป็นเมืองที่สวยจ้า อืม ก็ดีอยู่มีคุณตำรวจอยู่ทุกที่ เออทุกคนนี่มันคือดอกไอ้นี่นะ ดอกอะไรนะ Tulpen มันคือดอกอะไรนะดอกทิวลิปเออฉันก็นึก <laughs> ฉันก็นึกว่าเห็ด เห็ดอะไรมางอกตรงนี้โอ้ตายคุณลูกตรงนี้เขาไม่ให้เดินลูก เขาปลูกดอกทิวลิปลูก ปลูกเห็ดเรามานั่งรออยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้ปลอดภัยสุดเนาะเพราะว่าอะไรจ้านี่จ้าข้างหลังจ้า รถตำรวจแบบเป็นขบวนเลย <laughs> มาดู Umzug นะคะมาดูงาน Karneval ทีก็ระแวงทีนะเธอเออรออยู่มุมนี้แหละฉันว่า แต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานหรือเปล่านะเพราะว่าเริ่มขบวนนี้เริ่มตอนเก้าเริ่มตอน สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะแล้วกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ฉันว่า เป็นชั่วโมงจ้ะนั่งรอไปจ้ะเนาะ พอมีคนมาทิ้งขยะทีก็ตกใจทีนะ <laughs> กลัวอะไรกลัวคนมาทิ้งระเบิดเออ อยู่แบบระแวงอยู่แบบระแวง ตรงนี้ดีนะคะทำเลนี้ดีคือข้างหลังเป็นต้นไม้เนาะไม่มีใครขับรถเข้ามาชนเราด้านหลังได้ ส่วนฟากนี้ก็ออกจะแคบนิดนึงนะจ๊ะมีเสากั้น อีกด้านหนึ่งนะจ๊ะนี่จ้าด้านนี้จ้า มีรถคุณตำรวจกั้นจ้า <laughs> บอกแล้วว่ามางาน Karneval แบบ ระแวง
และแล้วขบวน Umzug หรือว่าขบวนพาเหรดนะคะก็เดินทางมาถึงจุดที่นุ้ยอยู่แล้วจ้า ตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นมากจ้าเพราะว่ารอมานานเหลือเกินค่ะ
Hello Hello ขบวนพาเหรดมาแล้วจ้าหลังจากที่เรารอมาชั่วโมงกว่านะจ๊ะกว่าที่เขาจะเดินมาถึงพวกเราเนาะ เออเขาก็จะชอบพูด Helau Helau แล้วก็จะร้อง Helau Helau ตามเขาไปนะจ๊ะ เออ น่าจะเป็นของกลุ่มอะไรสักอย่างเสียงก็จะดังนิดนึงนะจ๊ะทุกคนเรียกจ้าบรรยากาศจ้า Helau จ้า Helau ไปค่ะ Helau ตามเขาไปจ้า รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ Helau จ้า โอ้โค้งใหญ่มากเอ้ย นี่นางก็โยนขนมขนมมาให้เรานะจ๊ะ Hello Hello ว้าว Hello <laughs> โยนใส่หัวคนนะจ๊ะ เบรกไม่ได้นะนะคุณลุงคนนั้นอะ จอดไม่ได้นะน่ะต้องขับอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะ ขึ้นยากจ้ะ ขึ้นยากจ้ะคุณลุง เออ
เอ้ยเด้เราไงเด้อ
เอ อขึ้นยาก ต้องปั่นอยู่ตลอดเวลาจ้ะกูหยุดไม่ได้ถ้าหยุดปุ๊บล้มปั๊บจ้ะเฮลโล เออ ดีจ้า เฮลโล อืม เฮลโลอืม เฮลโล Stammtisch. ทั้งงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ผู้คนก็จะส่งเสียงเฮเหล่ากันทั่วหน้าทั่วตานะ แล้วก็คนที่อยู่ในขบวนเนี่ยก็จะโยนขนมหวานให้กับคนที่มาดูงานจ้า ขบวนที่เดินแห่ทั้งหมดเนี่ยนะจ๊ะ มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กลุ่มที่เข้าร่วมนะจ๊ะอยู่ ฉันบอกไปเลยว่ายืนดูอย่างเดียวอ่ะ อีก สาม ชั่วโมงก็ไม่จบจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเดินดูชมงานก่อนดีกว่าค่ะ จะได้เห็นมุมต่างๆบ้าง จะได้ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่เนาะ แต่ในงานนี่นะก็คือแบบว่าคนเยอะมาก ไอ้เราก็กลัวเทโรอัญชลักษณ์นะจ๊ะอยู่ ฉันก็ต้องระวังหน้าระวังหลัง นี่นี่นี่ขนมหวานจ้า Berliner ก็คือขนมหวานที่เป็น signature ของงาน Karneval ค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะก็จะถือถุงมาละคนละใบสองใบเพื่อมาเก็บขนมหวานกลับบ้านนั่นเองจ้า อุ้ยแจกมวนมาสั่นจากคุณยาย ฮัลโหล โอ้ย แจกเต็มอ่ะ แจกกี่วัน ได้ไหม เออเมื่อกี้แจกเต็มเลย ตรงนี้คือโซนที่แบบว่า เสียดมากเธอ กูจะมีชีวิตรอดออกไป
นี่ตลกมากเลยนะคะทุกคน ตอนแรกนุ้ยก็ว่าจะไม่เก็บนะไอ้ขนมหวานเนี่ย แต่พอเห็นคนอื่นเก็บ ฉันก็อดเก็บไม่ได้จ้า เก็บไปสักก้อนสองก้อนนะ พอเป็นคอนเทนต์ <laughs> เก็บเอาจ้า แต่เราก็ต้องระวังตัวเองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ระวังตัวเองเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูน้องแจ็คนั่น เดี๋ยวก็โดนเขาเหยียบมือนะจ๊ะ เพราะว่าคนเดินเขาก็เดินเขาไม่ได้เห็นเราหรอกจ้า นี่แหละจ้างาน festival สไตล์ฝรั่งนะ ก็ต้องดูแลตัวเอง คนที่อ่อนแอก็แพ้ไปจ้า
นี่วิวนี้ที่ช่วยตการ เออ Hello Hello มองไม่เห็นนะจ๊ะ ขึ้นต้นไม้ไปเลยจ้า Hello
So, da ist ein Garaus geht's halt nochmal ein dreifach donnerndes Hello, hello, hello! Der Karnevalclub von
Vierundzwanzig เพิ่งจะยี่สิบสี่ จ้ะ
achtzehnhundertneunundneunzig e V.
ไปแล้ว จ้ะกลับบ้าน
Wir grüßen euch hier im Schatten des Doms mit einem dreifach donnernden Hello, hello, hello!
เจอกันปีหน้าจ้ะทุกคน Hello Hello ฉันบอกเลยนะ งานพวกนี้นะเธอเก็บขวดขายได้เยอะมากจ้า เออ งานนี้นะถ้าตั้งใจเก็บจริงๆนะ ได้เป็นร้อยยูโรจ้าดูดูขยะใครก็ไม่รู้ เต็มเลยนะจ๊ะ ไป ก็จะมีบางส่วนที่นะจ๊ะ ที่แบบว่า เมาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เลยที่มาเก็บขวดไปขายมาจ้ะ นี่จ้ะทิ้งขยะไปทั่วนะจ๊ะถังขยะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่มาทิ้งตรงนี้นะจ๊ะ เออคนเรา เมาแล้วแหละ ไม่เก็บเลยจ้ะแก๊งนี้จ้ะ ทิ้งไว้นี่จ้ะเป็นภาระสังคมนะจ๊ะ
ในขณะที่นุ้ยเดินอยู่เนี่ยนะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ แต่นุ้ยว่าคนเหล่านี้นะ เมาได้ที่แล้วล่ะจ้ะ
ตอนนี้ขบวนนะจ๊ะ <laughs> ยังไม่สุดขบวนเลยจ้ะจนฉันจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะนี่ฉันเดินจะถึงสถานีรถไฟแล้วนะ ขบวนยังไม่สุดนะจ๊ะเธอ โอ้โหดู มาพร้อมขยะที่ยิ่งใหญ่จ้ะ ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับขยะที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันจ้ะดูคุณป้า คุณป้าเก็บขวดนะนี่เห็นไหม คุณป้าเก็บขวดขายจ้า
ผู้คนก็ยังมีแรงเฮเหล่ากันอยู่นะคะ ฉันยืนอยู่ตรงนี้มา สาม ชั่วโมงแล้วเนาะ พอเหลือบไปเห็นขบวนที่ สี่สิบสาม ฉัน อ๋อ ฉันอ่อนใจมากเลยจ้ะ ฉันจะอยู่ยังไงจนถึงขบวนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าจ้ะ และฉันก็ได้ไอเดียนะ ดูคุณป้าคนนี้นะจ๊ะ นางก็มาเก็บขวดเหมือนกันจ้ะ คุณลุงคนนี้ชนะเลิศดู นางเล่นเอารถเข็นมาเลยจ้ะ ฉันได้ไอเดียแล้วนะ ปีหน้านะ ฉันจะกลับมานะ พร้อมกับอุปกรณ์เก็บขวดไปขายจ้า เพราะฉะนั้นปีนี้เอาแค่นี้แหละ หมดแรงแล้วจ้า หลังจากงานจบนะคะ รัฐบาลคงต้องล้างเมืองกันเลยทีเดียว เพราะว่าสไตล์ฝรั่งอะเนาะ อยากจะโยนอะไรก็โยน อยากจะโปรยอะไรก็โปรยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อย่างว่าแหละฝรั่งเวลาปาร์ตี้ทีจัดเต็มจ้า หลังจากนั้นทำความสะอาดค่อยว่ากันใหม่ค่ะ
เอาจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่าที่เขาบอกว่ามีคนเดินร่วมเดินขบวน แปดหมื่น คนน่ะ ฉันก็ไม่คิดนะว่าคนที่มาดูจะเยอะขนาดนี้อยู่ ว่าเป็นหลายแสนเนาะ เป็นแสนเนาะ เออ เป็นแสนจริงๆจ้า นี่เดินมาแบบซิกแซกที่คนเต็มไปหมดเลยนะ จะบอกให้ อืม ไป เราถึงแล้วจ้ะ เราถึง Bahnhof แล้วนะจ๊ะ กลับบ้านจ้ะ <laughs> ในที่สุดก็รอด สรุปที่นุ้ยไปอยู่งาน Fasnacht Umzug ที่เมืองไมซ์มานะคะ ฉันก็อยู่ได้เพียงแค่ สาม ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าคนเยอะเหลือเกินค่ะ และที่นุ้ยบอกว่าคนร่วมเดินขบวนมีมากกว่า แปดหมื่น คนนั้น ไอ้นั่นก็อาจจะเกินจริงไปนิดนึงค่ะ จริงๆแล้วคนที่ร่วมเดินขบวนทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็มี เก้าพัน คนค่ะ และระยะทางที่เขาใช้เดินทั้งหมดในปีนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรค่ะ แล้วที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ตกใจหูผึ่งมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าขนมหวานที่เขาใช้โปรยทั้งงานนะคะ เขาใช้หมดไปถึง หนึ่งจุดสอง ตันเลยทีเดียวค่ะ แต่ใดๆคือปีหน้านุ้ยจะกลับไปอีกค่ะ นุ้ยจะกลับไปเก็บขวดขายค่ะ แล้วเขาแห่ขบวนกันทำไม อันนี้มันก็เป็นความเชื่อเนาะ บางคนก็คือเท่าที่นุ้ยหาข้อมูลมาก็คือแห่เพื่อความสนุกสนาน เพื่อสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน แต่ว่าก็มีอีกความเชื่อเหมือนกันค่ะว่าที่ทำขบวนแห่นั้นเพื่อเป็นการแห่ไล่หน้าหนาวจ้า เพราะว่าอย่างว่าเนาะคนเยอรมันเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าหนาว แห่คลึกครื้นให้เสียงดังเพื่อที่จะไล่หน้าหนาวให้ออกไปเร็วๆนั่นเองค่ะ แต่ก็จะมี Fasnacht นะคะ บางที่หรือว่า Karneval บางที่นะคะ ที่เขาอะจะแบบว่าเชื่อเรื่องนี้มากเลย เออนุ้ยว่าน่าจะเป็นแถวแถวไฟรบวกมั้งนุ้ยไม่แน่ใจ คือทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันนะคะ เขาจะเป็น Fasnacht ที่เขาไม่ได้แต่งตัวแฟนซีอะไรมากมายเลยนะ แต่เขาจะมีหน้ากากจ้า หน้ากากที่แบบว่าใส่แล้วให้ดูน่าเกลียดให้ดูน่ากลัวมากที่สุด เพื่อว่าจะได้ไล่ Winter หรือว่าหน้าหนาวให้ออกไปเร็วๆนั่นเองจ้า แล้วด้วยความที่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงของ Fasching Fasnacht หรือว่า Karneval เนี่ย ผู้คนเขาจะดื่มกันแบบดื่มจริง ๆ ดื่มแบบหัวราน้ำเลยเนี่ย เขาก็จะมีขนมอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็น signature ของงาน Fasching นั่นก็คือ Berliner ค่ะ Berliner นี่นะคะก็คือโดนัทบ้านเราละจ้า แต่ว่าถ้าเป็น original จริง ๆ นะจ๊ะ ไส้ของนางเนี่ยจะเป็นไส้ เออเขาเรียกว่า Kirsche Himbeer ก็คือเป็นไส้เชอร์รี่ แล้วก็พวก Himbeer Himbeer ก็น่าจะราสเบอร์รี่หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ อืม ไส้ประมาณนี้นะจ๊ะ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าในช่วง Fasching เนี่ย คนดื่มกันเยอะ พอดื่มกินนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว เขาต้องการกินของหวานจ้า เหมือนบ้านเราที่บอกว่ากินข้าวไม่กินหวานนะ แต่ที่นี่เมาแล้วเมาเสร็จแล้วต้องกินหวานจ้า <laughs> การเฉลิมฉลองของคนเยอรมันไม่ใช่มีแต่ว่า Fasnacht Umzug นะคะ แต่เขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Fasnacht Sitzung ค่ะ นั่นก็คือการเฉลิมฉลองใน hall หรือว่าการนั่งประชุมกันในสักสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จัดการแสดงบนเวทีค่ะ ส่วนมากจะเป็นการเล่าเรื่องสนุกสนานตลกขบขัน หรือไม่ก็มีการแสดงโชว์เต้นตามสไตล์เยอรมันนะคะ แต่ที่เขาจัด Sitzung ขึ้นนั้น ไอ้เรื่องโชว์บนเวทีเนี่ยเป็นเรื่องรองค่ะ เรื่องหลักคือการได้กินได้ดื่ม ได้สังสรรค์กันค่ะ แต่ละที่นี่ก็จะมีภาษาถิ่นเป็นของตัวเองเนาะ อย่างที่แถวบ้านนุ้ยเขาก็จะพูดคำว่า Helau อย่างที่เคิร์นเขาก็อาจจะแบบว่าพูดว่า Alaaf อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ไหนนะอีกสักที่หนึ่งเขาก็จะพูดอาโยยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะ ก็จะพูดไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไหนเนี่ยก็แค่พูดตามเขาไปแค่นั้นละค่ะ หลังจากการเฉลิมฉลองกันแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะคะ ก็ส่วนมากก็จะฉลองก่อนที่จะถึง Aschermittwoch ใช่ไหมหกวัน วันที่จัดหนักมากๆนี่ก็จะเป็นวันจันทร์ Rosenmontag กับวันอังคาร Fastnacht Dienstag นะคะ พอเข้าสู่วันพุธ Aschermittwoch นี่นะคะ เขาก็จะงดการกินเนื้อสัตว์ค่ะ เขาก็จะหันมากินปลานะคะ แล้วอาหารที่เป็นที่นิยมมากๆหลังจากเทศกาล Fasnacht นะคะ ก็คือ Hering ค่ะ
นี่จ้า Hering นะจ๊ะ Hering ปลานะจ๊ะ Shelf ก็จะโล่งๆหน่อยนะจ๊ะ
ฉันก็ไม่กินหรอกจ้ะแต่ฉันอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าส่วนมากแล้วหลังจากเอ่อเทศกาลงาน Fasching Fastnacht อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกินปลาพวกนี้กันเป็นการล้างพิษนะจ๊ะ ก็คือง่ายๆก็คือเขาจะไม่ค่อยเขาลดเนื้อสัตว์ลงนั่นเองนะจ๊ะลดเนื้อสัตว์ลดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเนี่ยนะจ๊ะ Hering พวกปลาพวกนี้ก็เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เคยเอาไปกินในไอ้เนี่ย ก็ รสชาติ <laughs> ประหลาดประหลาด จะว่าเหมือนปลาส้มก็ไม่เหมือนปลาส้มนะจ๊ะนางจะเค็มๆ อือฮะก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะอืม ฉันก็เล่าสู่กันฟังอืม
และนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนเยอรมันหลังจากงาน Fasching นะคะ อาหารของเขาก็ใช่ว่าจะไม่อร่อยนะคะ อาจจะไม่ถูกปากนุ้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ได้มาเที่ยวที่เยอรมัน หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เยอรมันแล้วอยากจะซื้อมาลองชิมลองทานดู ก็ลองซื้อมาชิมกันได้ค่ะ แล้วอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ารสชาติถูกปากกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
แล้วฝรั่งนะก็เอาไอ้เจ้าตัว Hering นี่แหละไอ้ปลาดองเค็มๆของเขาเนี่ยก็มาวางบนขนมปังนะแล้วก็ใส่หอมนิดหน่อยแล้วก็กินฉันบอกเลยจ้าสมัยก่อนฉันทำงานอยู่ร้านอาหารนะจ๊ะฉันทำเก่งมากแต่สำหรับนุ้ยไม่ถูกปากเลยจริงๆบอกเลยมันจะเค็มๆปุเล่มปุเล่มอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนุ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านุ้ยจะหาเรื่องสนุกๆที่ประเทศเยอรมัน มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า Auf Wiedersehen.